せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
สามีแซ่นี้ข้าขยาดแล้ว บทที่ 114 เซินลั่วอายุน้อยกว่าหลี่ซิวเหยาอยู่บ้าง แต่เนื่องจากเป็นญาติผู้พี่ของเซินหยวน หลี่ซิวเหยาจึงอยากจะคารวะเขา และโจวหมิงฮุ่ยเรียกขานเขาว่าญาติผู้พี่และพี่สะใภ้เช่นกัน เพียงแต่เป็นการคารวะในระดับที่เท่ากัน เซินลั่วสามีภรรยาเองก็มอบซองแดงให้พวกเซินหยวนทันทีเช่นกัน สุดท้ายเซินเซียงเซินหงและเซินเซียวล้วนก้าวมาคารวะหลี่ซิวเหยาและเรียกเขาว่าพี่เขย หลี่ซิวเหยาเองก็นำของขวัญที่เตรียมไว้นานแล้วมายื่นให้ทุกคน เซินหยวนมองหลี่ซิวเหยาอยู่เฉยๆ เห็นเขามีท่าทางอ่อนโยนถ่อมตัว ไม่ได้มีสีหน้าเย็นชา เช่นยามอยู่ต่อหน้าคนนอก และไม่ได้เอาแต่ใจ หรือทำตัวเฉไฉไร้ยางอายเป็นเด็กน้อย ประหนึ่งว่ามีโฉมหน้านับร้อยให้เปลี่ยน นางก็นับถือเขาจากใจจริง คนทั้งหลายคุยกันได้อีกครู่หนึ่ง ก็ถึงเวลาอาหารกลางวัน งานเลี้ยงกลับเยี่ยมบ้านในวันนี้ ดูเซินเฉิงจางกับเหยาซื่อจะสิ้นเปลืองความคิดความอ่านไม่น้อยเลย อาหารมีมากมายหลายหลากยิ่ง หลี่ซิวเหยาย่อมจะต้องนั่งกับเซินเฉิงจาง เซินลั่ว และเซินหง ส่วนเซินหยวนก็นั่งกับเหยาซื่อ หยางซื่อ โจวหมิงฮุ่ย และน้องสาวทั้งสอง ระหว่างงานเลี้ยงก็เห็นเหยาซื่อยิ้ม พลางกล่าวกับหยางซื่อ เมื่อครู่ข้าได้ยินบ่าวไพร่พูดกันว่า หยวนเจี๋ยของพวกเราหลับไปบนรถม้า ท่านเขยไม่ยอมปลุกนาง แต่อุ้มนางกลับไปเรือนซู่อี้ แล้วตนเองก็ไปที่ห้องโถงเพื่อคารวะ มองออกได้ว่าท่านเขยดีต่อหยวนเจี๋ยของพวกเราอย่างยิ่ง หยางซื่อได้ยินแล้วก็ดีใจเช่นกัน เดิมนางยังไม่พอใจหลี่ซิวเหยา รู้สึกว่าเขาเป็นขุนนางบู จะต้องเป็นคนหยาบช้า มีนิสัยเกะกะระรานอย่างมาก แต่ครั้นได้เห็นในวันนี้ก็มองเขาเปลี่ยนไป เห็นเป็นคนที่รูปโฉมหล่อเหลามิเป็นรองใคร กิริยาหรือก็เหมาะสมมีมารยาท และที่สำคัญที่สุดคือ เขาเอาใจใส่เซินหยวนถึงเพียงนี้ ในความคิดของหยางซื่อ ความปรารถนาสูงสุดของสตรีทุกคน ก็มิใช่ต้องการแต่งกับสามีที่รักใคร่โปรดปรานตนเองหรือไร ด้วยเหตุนี้หยางซื่อจึงจับมือเซินหยวนมาลูบหลังมือ พลางเอ่ยว่า หากมารดาผู้ล่วงลับของเจ้าล่วงรู้ว่าเจ้าแต่งงานให้เขยที่ดีปานนี้ ในใจนางจะต้องปลาบปลื้มมากแน่นอน ได้ยินดังนี้ บนหน้าเหยาซื่อก็เริ่มรักษารอยยิ้มเอาไว้ไม่อยู่แล้ว เจ้าหมิงหุยเห็นแล้ว จึงรีบเบี่ยงประเด็นไปพูดเรื่องอื่น ครั้นกินอาหารกลางวันเสร็จ ต่างคนต่างก็นั่งคุยเล่นกัน เซินเซียงมองเห็นว่าเสื้อคลุมขนจิ้งจอกบนตัวเซินหยวน และเครื่องประดับบนศีรษะอีกฝ่ายล้วนแต่ล้ำค่าอย่างที่สุด อีกทั้งยังได้ยินเรื่องที่หลี่ซิวเหยาอุ้มเซินหยวนเข้ามาเมื่อครู่นี้ รู้ว่าเซินหยวนมีชีวิตที่ดี นางก็ยินดีมากเช่นกัน สองพี่น้องนั่งติดกันอยู่บนตั่งเซินเซียงจับมือเซินหยวนไว้เงียบๆ ส่วนเซินหยวนกุมมือเซินเซียงกลับ หันหน้าไปยิ้มให้นาง เซินเซียงพันรู้สึกว่าอยากร้องไห้แล้ว แต่ครั้นคิดว่าวันนี้เป็นวันน่ายินดี ก็รีบบังคับน้ำตาให้ไหลกลับลงไป นั่งฟังเหยาซื่อพูด เหยาซื่อกำลังพูดกับหยางซื่อ ท่านพี่เคยชินกับการตื่นเช้า ออกไปทำงานมาเป็นสิบสิบปี จู่ๆช่วงที่ผ่านมาต้องอยู่ว่างๆ ที่บ้านจึงไม่ชินเอาเสียเลย ยังคงลุกขึ้นมาแต่เช้าทุกวัน ข้าเห็นแล้วปวดใจจริงๆ ไม่รู้ว่าในพระทัยฝ่าบาทมีพระราชดำริอย่างไรกันแน่ เรื่องนั้นก็ตรวจสอบออกมาได้ว่าไม่เกี่ยวข้องกับท่านพี่แล้วแท้ๆ แต่ยังไม่ทรงคืนตำแหน่งให้ท่านพี่เสียทีหากมีใครช่วยกราบทูลกับฝ่าบาทได้ ก็คงจะดียิ่ง บางทีท่านพี่อาจจะได้ตำแหน่งคืนมาทันที ความหมายในคำพูดของเหยาซื่อชัดเจนยิ่ง แต่เซินหยวนทำเป็นไม่รู้ เพียงยกมือหยิบถ้วยชามาก้มหน้าดื่ม คนอื่นๆก็ทำเป็นว่าฟังความหมายของเหยาซื่อไม่เข้าใจเช่นกัน ล้วนแต่ไม่ได้พูดอะไรกลับไป กลับเป็นหยางซื่อยิ้มพลางกล่าวว่า ชีวิตขุนนางไม่แน่ไม่นอน น้องรองเป็นขุนนางมาหลายปี ก็คงจะเหนื่อยแล้ว ตามความเห็นข้าเขายังต้องเป็นขุนนางต่อไปอีกหรือ ถึงอย่างไรก็มีทรัพย์สินอยู่แล้ว ไม่ต้องกังวลเรื่องกินเรื่องดื่ม ต่อไปก็ถือโอกาสใช้ชีวิตว่างๆสบายๆเสียเลย มีอะไรไม่ดีกัน รอยยิ้มบนใบหน้าเหยาซื่อแข็งค้างไป นางไม่พูดอะไรอีก เพียงแค่ก้มหน้าดื่มชา บรรยากาศในตอนนี้จึงกระอักกระอ่วนขึ้นมาทันที หลังจากเหยาซื่อมีงานต้องออกไปจัดการ หยางซื่อก็พูดกับเซินหยวนอย่างโมโหยิ่ง แม่เลี้ยงคนนี้ของเจ้าช่างเจ้าแผนการนัก เจ้าแต่งไปสกุลหลี่ได้ไม่กี่วัน นางก็อดรนทนไม่ไหวมาเรียกร้องให้เจ้าไปพูดเรื่องนี้กับสามีแล้ว หากทำให้สามีไม่พอใจจะทำอย่างไร มิหนำซ้ำเรื่องของบิดาเจ้าก็พูดถึงตรงนี้หยางซื่อก็ไม่ได้พูดต่ออีก นางเคยได้ยินเซินลั่วบอกว่าตอนแรกเรื่องที่เซินเฉิงจางทุจริตเป็นความจริง เพียงแต่ต่อมาหลี่ซิวเหยาช่วยไกล่เกลี่ยเซินเฉิงจางถึงได้รับการปล่อยตัวโดยไร้ซึ่งความผิด มิเช่นนั้นเกรงว่าคงจะเดือดร้อนมาถึงทางบ้านพวกตนแล้ว แค่จุดนี้ก็ไม่อาจปล่อยให้เซินเฉิงจางเป็นขุนนางต่อไปได้อีก ในใจหยางซื่อดูถูกขุนนางที่ทุจริต อีกทั้งนางเชื่อมั่นในคำกล่าวที่ว่าสันดานขุดยาก หากเซินเฉิงจางเป็นขุนนางต่อไป ดีไม่ดีคงได้กระทำทุจริตอีก ยิ่งกว่านั้น ตอนนี้เขายังมีบุตรเขยเป็นถึงแม่ทัพใหญ่ มีหรือจะไม่ยิ่งใจกล้ากว่าเดิม ถึงเวลานั้นคงจะได้เดือดร้อนมาถึงผู้อื่นจริงๆแล้ว ด้วยเหตุนี้หยางซื่อจึงกล่าวกับเซินหยวน เจ้ากลับไปแล้ว อย่าไปพูดเรื่องที่แม่เลี้ยงเจ้าพูดเมื่อครู่นี้กับสามีเด็ดขาด คำเดียวก็ห้ามพูด เจ้าใช้ชีวิตของตนเองให้ดี จึงเป็นเรื่องที่ถูกที่ควร ส่วนเรื่องทางบ้านเดิมนี้ไม่จำเป็นต้องให้เจ้าช่วย เจ้ากลับมาเยี่ยมเยียนเวลาเทศกาลก็พอแล้ว แม้ในใจเซินหยวนจะตัดสินใจแน่วแน่แล้วว่าจะไม่พูดเรื่องนี้กับหลี่ซิวเหยา แต่ได้ยินหยางซื่อพูดเช่นนี้ ในใจนางก็ยังคงรู้สึกซาบซึ้งยิ่ง อีกด้านหนึ่ง เจ้าหมิงหุยอมยิ้ม พลางเอ่ยถาม น้องหญิงหยวนกลับมาบ้านเดิมวันนี้จะพักที่นี่กี่วันหรือ หลังบุตรสาวออกเรือนไป จะกลับมาเยี่ยมบ้านเดิมในวันที่3มีบางคนพักอยู่ที่บ้านเดิม 2-3 วัน แต่บางคนก็กลับบ้านสามีในวันเดียวกันเลย ถ้าว่าตามประเพณี หากจะพักที่บ้านเดิม สามีภรรยาไม่อาจอยู่ร่วมห้องกัน ต้องแยกกันนอน เซินหยวนกำลังจะตอบ ก็เห็นสาวใช้นางหนึ่งเปิดม่านเดินเข้ามา หลังยอบตัวคารวะหยางซื่อและพวกเจ้าหมิงหุยแล้ว สาวใช้นางนั้นถึงได้เอ่ยปากกล่าวกับเซินหยวน ใต้เท้าหลี่ส่งบ่าวมาบอกคุณหนูใหญ่ว่า เย็นแล้วควรกลับได้เสียที เชิญคุณหนูใหญ่ลุกไปตอนนี้เลยเจ้าค่ะ ใต้เท้าหลี่จะรอคุณหนูใหญ่อยู่ที่กำแพงบางตาตรงประตูใหญ่ เจ้าหมิงหุยได้ยินแล้วก็พูดยิ้มยิ้ม เห็นทีวันนี้น้องหญิงหยวนจะไม่ได้พักที่บ้านเดิมแล้วทว่าเจ้าหมิงหุยกลับเข้าใจดี หลี่ซิวเหยากับเซินหยวนเพิ่งจะแต่งงานกัน หลี่ซิวเหยาจะต้องไม่อยากแย่งห้องนอนกับเซินหยวนแน่นอน ดังนั้นถึงได้ส่งสาวใช้มาเร่งเซินหยวนให้กลับไป เห็นหลี่ซิวเหยาส่งสาวใช้มาเร่ง เซินหยวนก็ได้แต่ลุกขึ้นกล่าวลาหยางซื่อและพวกเซินเซียง เซินเซียงอาลัยอาวรณ์เซินหยวนจึงจับมือนางไว้ พลางน้ำตาไหลไม่หยุด ทั้งยังเรียกนางด้วยเสียงสะอึกสะอื้น พี่หญิงใหญ่ ข้ายังไม่อยากให้ท่านไป เซินหยวนเห็นแล้วก็ใจหายเช่นกัน อดจะตาแดงเรื่อขึ้นมาไม่ได้ ยามนี้หยางซื่อจึงตำหนิเซินเซียง เด็กคนนี้นี่ เจ้าร้องไห้ไปใหญ่พี่หญิงใหญ่ของเจ้า ตอนนี้แต่งงานออกไปได้ดีเพียงนี้ เจ้าควรจะยินดีแทนนางถึงจะถูก อีกทั้งยังล้วนอยู่ในเมืองหลวง หากเจ้าอยากพบนาง มียามใดที่พบไม่ได้บ้าง แม้ปากหยางซื่อจะตำหนิเซินเซียงเช่นนี้ทว่าดวงตาของตนเองกลับยังมีน้ำตาร่วงลงมาอย่างห้ามไม่ได้เช่นกัน โจวหมิงหุยเห็นแล้วก็รีบเอ่ยปลอบ ก่อนจะกล่าวคำยินดีอีกเล็กน้อย ครานี้ถึงทำให้หยางซื่อค่อยๆห้ามน้ำตาได้ สุดท้ายเซินหยวนก็ลาหยางซื่อและโจวหมิงหุยก่อนกำชับกำชาเซินเซียงและเซินเซียวอีกสองสามคำ ถึงคลุมเสื้อคลุมแล้วหมุนตัวเดินออกไป ขามา หลี่ซิวเหยาให้คนเตรียมของขวัญมาเต็มรถม้า ขากลับเซินเฉิงจางกับเหยาซื่อก็เตรียมของขวัญตอบแทนให้เช่นกัน เซินหยวนจึงมองเห็นบ่าวชายกำลังขนของขวัญหลากหลายไปใส่ยังบนรถม้า ส่วนหลี่ซิวเหยาก็กำลังยืนอยู่ข้างกำแพงบังตา สายตามองมาที่ประตูรอง รอบข้างเหมือนแดนสวรรค์ เขาสวมเสื้อคลุมตัวใหญ่สีดำ มือซ้ายไพล่หลัง มือขวาถือร่ม มีลมพัดพู่สีน้ำเงินเข้มบนจี้หยกประดับตรงเอวเขา จนปลิวขึ้นมา ดูหล่อเหลามิมีผู้ใดเทียม มองเห็นเงาเซินหยวนปรากฏตัวขึ้นที่ประตู หลี่ซิวเหยาก็ก้าวเท้าเดินไปหานาง แม้ตอนเช้า บ่าวชายจะกวาดหิมะบนทางศิลาเขียวไปจนสะอาดแล้ว แต่หิมะตกอยู่ตลอด ยามนี้บนทางเดินจึงยังคงมีหิมะทับถมเป็นชั้นบางๆ อีกทั้งลมหนาวพัดมาเป็นระยะ บางส่วนบนทางเดินจึงจับตัวเป็นน้ำแข็งทำให้ลื่นได้ง่าย หลี่ซิวเหยายื่นมือไปหาเซินหยวน เซินหยวนลังเลอยู่ชั่วครู่ มิได้ยื่นมือตนเองออกไปในทันที แต่หลี่ซิวเหยาประหนึ่งว่าทนรอไม่ไหวแล้ว เอื้อมมือมาจับมือของนางไว้ทันใด มือของหลี่ซิวเหยาทั้งใหญ่ทั้งอบอุ่นห่อหุ้มมือนางไว้แน่นหนาเซินหยวนรู้สึกคลับคล้ายคลับคลาขึ้นมาชั่วพริบตาหนึ่งหากมิใช่กลางฝ่ามือหลี่ซิวเหยาไม่มีรอยแผลเป็นรอยนั้นยามนี้นางก็คงคิดว่านี่เป็นอี้หลางกำลังกุมมือนางอยู่เลยทีเดียวไม่รู้เป็นเพราะอะไรแต่เวลาอยู่กับหลี่ซิวเหยาในช่วง3 วันมานี้นางมักจะนึกถึงอี้หลางขึ้นมาโดยตลอดพอหลี่ซิวเหยาจับมือเซินหยวนไว้แล้วก็ออกแรงน้อยๆดึงตัวนางมาอยู่ข้างกายเขาเอียงร่มผ้าไหมสีครามด้านบนศีรษะไปทางนางบังหิมะให้นางทั้งหมดจากนั้นเขาก็จูงมือนางเดินไปยังประตูใหญ่รถม้ามารออยู่หน้าประตูแล้วหลี่ซิวเหยาประคองเซินหยวนขึ้นนั่งบนรถแล้วตนเองก็หุบร่มส่งให้ฉีหมิงที่ยืนอยู่ด้านข้างก่อนจะก้มตัวตามเข้ามาด้านในเซินหยวนนั่งอยู่บนรถม้าที่ปูด้วยเบาะหนานุ่มอย่างเรียบร้อยแล้วมองเห็นหลี่ซิวเหยาเข้ามา นางก็เงยหน้ามองเขาแวบหนึ่งนางผิวขาวราวกับหิมะก็มิปานซ้ำผิวก็ดูเนียนนุ่มเกลี้ยงเกลาโดยแท้หลี่ซิวเหยาอดใจไม่ไหวจึงยกมือลูบไล้แก้มนางกระซิบถามว่า ไฉนจึงเย็นเฉียบปานนี้หนาวมากใช่หรือไม่เซินหยวนไม่ได้ถือเตาอุ่นมือเอาไว้อีกทั้งเมื่อครู่นางก็ไม่ได้สวมหมวกคลุมลมเย็นเพียงนี้ขณะเขายืนอยู่ตรงทางลมยังรู้สึกว่าลมบาดหน้าจนเจ็บนับประสาอะไรกับผิวเนื้ออันบอบบางของนางหลี่ซิวเหยาทนไม่ไหวจึงยื่นมือไปกุมแก้มทั้งสองข้างของนางไว้ก่อนจะยิ้มพลางเอ่ยว่า ข้าจะอุ่นหน้าให้เจ้ามีผู้ใดอุ่นหน้าให้คนเยี่ยงนี้บ้างเซินหยวนยกมือแกะมือเขา ในรถม้าอบอุ่นยิ่งประเดี๋ยวหน้าก็อุ่นแล้วไม่ต้องรบกวนท่านพี่หรอกหลี่ซิวเหยาจึงปล่อยมือออกกระแสร่างเข้าหากล่าวยิ้มยิ้มเสียงเบา ไม่ชอบให้ข้าอุ่นหน้าให้เจ้าเยี่ยงนี้เขาโน้มหน้าลงมาจูบแก้มเซินหยวนก่อนกระซิบว่า แล้วอย่างนี้เล่าชอบให้ข้าอุ่นหน้าให้เจ้าด้วยวิธีนี้หรือไม่ทั้งทั้งที่เขายืนอยู่ตรงทางลมเป็นครู่ใหญ่แต่ริมฝีปากของเขายังคงอุ่นยิ่งลมหายใจก็ร้อนเผายามเป่ารถบนแก้มเซินหยวนก็รู้สึกว่าพวงแก้มทั้งสองข้างเริ่มจะร้อนขึ้นมาเซินหยวนอยากจะขัดขืนแต่หลี่ซิวเหยาใช้มือข้างหนึ่งยันกับผนังต้อนนางเข้ามุมอีกมือจับคางนางเบาๆไม่ให้โอกาสนางได้ดิ้นหนีในเรื่องเหล่านี้เขาเอาแต่ใจมาแต่ไหนแต่ไร จุมพิษค่อยๆไหลเรื่อยจากแก้มไปที่หน้าผากเกลี้ยงเกลาดวงตาเรียวคิ้วน่ามองปลายจมูกเล็กน่ารักรวมถึงริมฝีปากอ่อนนุ่มจุมพิษเช่นนี้ทำให้คนติดใจจนยากจะถอนตัวได้เลยทีเดียวไม่ว่าเซินหยวนจะหลบเลี่ยงอย่างไรหลี่ซิวเหยาก็ไล่ตามริมฝีปากนางอย่างไม่ลดละหลี่ซิวเหยารักเซินหยวนสุดหัวใจจริงๆรู้สึกว่าต่อให้ตอนนี้เซินหยวนต้องการชีวิตเขา เขาก็จะมอบให้นางโดยปราศจากความลังเลผ่านไปนานเท่าไหร่ก็สุดรู้ในที่สุดหลี่ซิวเหยาก็ยอมปล่อยริมฝีปากเซินหยวนทว่ายังคงใช้หน้าผากแนบกับหน้าผากนางยกมือลูบพวงแก้มนางเบาๆสัมผัสที่มือมีแต่ความร้อนระอุเขาหัวเราะในลำคอเสียงทุ้มต่ำเปี่ยมแรงดึงดูด ตอนนี้มิใช่อุ่นแล้วในใจเซินหยวนทั้งฉิวทั้งอายอยากจะตบแรงๆให้รอยยิ้มบนหน้าเขาหายไปเสียจริงด้วยเหตุนี้นางจึงเงยหน้ามองหลี่ซิวเหยาปราดหนึ่งอย่างไม่ใคร่พอใจนักแต่ครั้นสายตานี้ไปตกอยู่ในสายตาของหลี่ซิวเหยาเขากลับเห็นเป็นโกรธขึงสามส่วนขวยเขินเจ็ดส่วนทั้งเย้ายวนทั้งเพลิดพริ้งเฉิดฉายจนมิอาจหาสิ่งใดมาเทียบได้เลยทีเดียวในลำคอแห้งผากอยู่บ้างแววตาพลันเข้มขึ้นหลี่ซิวเหยาก้มหน้าลงไปอย่างอดใจไม่ไหวอีกครั้ง ขันรถม้ามาถึงหน้าประตูจวนสกุลหลี่เซินหยวนก็รู้สึกว่าปลายลิ้นของตนชาไปหมดแล้วหลี่ซิวเหยาเปิดม่านลงรถไปก่อนและไม่ต้องให้ไฉเวยมาประคองเขาก็ประคองเซินหยวนลงจากรถม้าด้วยตนเองยามนี้เซินหยวนเริ่มรู้สึกขุ่นเคืองจริงๆแล้วอยู่ต่อหน้าผู้อื่นเขาดูเป็นคนเย็นชาเพียงนั้นแท้ๆแต่เวลาอยู่ต่อหน้านางกลับอารมณ์ร้อนแรงดั่งเปลวเพลิงทำให้นางรับไม่ไหวอยู่บ้างจริงๆหลี่ซิวเหยากลับคล้ายมองไม่เห็นแววหงุดหงิดขุ่นเคืองบนใบหน้าเซินหยวนยังคงยื่นมือมาจับมือนางเดินเข้าประตูอย่างอารมณ์ดียิ่งเพิ่งจะก้าวเข้าประตูมาก็ได้ยินเสียงล้อรถแล่นบนพื้นหิมะดังมาจากด้านหลังขณะเดียวกันก็ได้ยินบ่าวชายที่เฝ้าประตูเอ่ยเรียก คุณชายรองอย่างเคารพนอบน้อมหลี่ซิวเหยาฝีเท้าชะงักลงจากนั้นก็เหมือนนึกเรื่องอะไรได้จึงหันหลังกลับไปเซินหยวนถูกเขาพาให้หันหลังกลับมาด้วยทั้งสองเห็นหลี่ซิวหยวนกำลังเปิดม่านรถมา ก้าวเหยียบแท่นรองลงรถ เขาสวมชุดจือตัวสีฟ้าอ่อน ปักลายใบไผ่ ด้านนอกคลุมด้วยเสื้อคลุมสีเขียวไผ่ บนศีรษะปักปิ่นหยกขาว ทั้งร่างดูสุภาพเรียบร้อยหล่อเหลาพริ้มพราย เห็นได้ชัดว่าหลี่ซิวหยวนเองก็คาดไม่ถึงว่าจะได้พบหลี่ซิวเหยาและเซินหยวนเช่นนี้ สีหน้าจึงดูนิ่งอึ้งอย่างชัดเจน แต่ไม่นานหลี่ซิวหยวนก็พยักหน้าให้หลี่ซิวเหยา เอ่ยเรียกเบาๆว่าพี่ใหญ่ ก่อนสายตาของหลี่ซิวหยวนจะเหลือบมองไปยังเซินหยวน หลี่ซิวหยวนเคยเห็นเสื้อคลุมขนจิ้งจอกสีดำบนร่างนาง รู้ว่าขณะอยู่ที่ต้าถง หลี่ซิวเหยาเคยล่าจิ้งจอกนินมาได้หลายตัว คิดไม่ถึงว่าจะถึงกับนำมาทำเป็นเสื้อคลุมให้เซินหยวน สามารถเห็นได้ว่าในใจหลี่ซิวเหยาให้ความสำคัญกับนางอย่างที่สุด มิหนำซ้ำ หลี่ซิวหยวนกวาดสายตามองริมฝีปากแดงของเซินหยวน แดงราวกับโลหิต ทั้งยังบวมน้อยๆ เห็นได้ว่าเมื่อครู่เพิ่งจะหลี่ซิวหยวนรู้สึกรังเกียจและเหยียดหยามอยู่บ้าง กลางวันแสกๆ สองคนนี้ช่างไม่รู้จักยางอายบ้างเลยทว่าด้วยมารยาทหลี่ซิวหยวนยังคงต้องเอ่ยเรียกเซินหยวนว่า พี่สะใภ้เซินหยวนพยักหน้าน้อยๆเป็นการตอบรับทว่านางมิได้พูดอะไร เพียงแค่เบือนหน้าไปมองห่วงประตู รูปหน้าสัตว์ และภาพวาดผีเสื้อสีเขียว บนประตูลงรักที่ด้านข้าง จากนั้นก็ได้ยินหลี่ซิวเหยาเอ่ยปากถาม เจ้าเพิ่งจะเลิกเวรกลับมาจากกรมพิธีการ หลี่ซิวหยวนตอบเรียบๆว่าใช่ แล้วก็ได้ยินเสียงอันเย็นชาของหลี่ซิวเหยาดังขึ้นอีก ได้ยินว่าหมู่นี้เจ้าสนิทสนมกับซื่อจือของหยงช้างโห แม้ว่าเมื่อก่อนพวกเจ้าจะเป็นสหายร่วมเรียนที่สนิทกัน แต่ตอนนี้สกุลซ่งกับสกุลหลี่เราเป็นดั่งน้ำกับไฟ คุณและโทษในเรื่องนี้เจ้าต้องรู้จักแยกแยะ อย่าเห็นศัตรูเป็นมิตร พูดจบ หลี่ซิวเหยาก็จับมือเซินหยวนเดินต่อไป หลี่ซิวหยวนมองตามหลี่ซิวเหยาอยู่ข้างหลัง มือที่ห้อยอยู่ข้างตัว อดจะกำแน่นไม่ได้ สีหน้าก็เยียบเย็นลงเช่นกัน ชัดเจนว่าหลี่ซิวเหยาให้คนตามสืบเรื่องของเขา มิเช่นนั้นจะรู้ได้อย่างไร ว่าระยะนี้เขาใกล้ชิดกับซ่งอวิ๋นชิง หลี่ซิวหยวนย่อมรู้ถึงความสัมพันธ์ระหว่างสกุลซ่งกับสกุลหลี่ หากว่ากันถึงที่สุดแล้วก็ล้วนเพื่อตำแหน่งรัชทายาท แต่เขาอ่านตำราปราชญ์มาตั้งแต่เล็ก ในใจจึงเชื่อว่าการเลือกทายาทจากบุตรชายคนโตสายตรงเป็นเรื่องที่ถูกต้อง มิเช่นนั้นชะตาแคว้นจะไม่มั่นคง ทำให้ใต้หล้าเกิดโกลาหลได้ง่ายๆ หลี่ซิวเหยาเป็นทหารจะเข้าใจในจุดนี้ได้อย่างไร มิหนำซ้ำหลี่ซิวหยวนยังรู้สึกว่าถ้าหลี่ซิวเหยามีท่าทีอ่อนน้อมถ่อมตัวต่อหน้าหย่งชางโหสักเล็กน้อย บางทีหย่งชางโหอาจไม่มีท่าทีเป็นดั่งน้ำกับไฟต่อสกุลหลี่ของพวกตนเฉกเช่นในตอนนี้ ไฉนตนต้องมีพี่ชายเช่นนี้ด้วย เดิมทีสกุลหลี่ก็ควรอยู่ภายใต้การตัดสินใจของบุตรชายสายตรงอย่างเขา มิใช่หลี่ซิวเหยา หลี่ซิวเหยาทำเช่นนี้ หากต่อไปองค์ชายใหญ่กลายเป็นรัชทายาทและขึ้นครองราชย์ได้อย่างราบรื่น สกุลหลี่ของพวกตนจะต้องเผชิญกับจุดจบเช่นไร คิดถึงตรงนี้ สองมือของหลี่ซิวหยวนก็ยิ่งกำแน่นขึ้นกว่าเดิม
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ